วันนี้บริษัทซัสโก้จำกัดมหาชน พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่โรงเรียนวัดสันป่าสักจังหวัดลำพูน ที่โรงเรียนแห่งนี้ปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้และลงมือทำเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตจริง อย่างเช่นการเลี้ยงไก่และปลูกผักค่ะ นอกจากนี้เรายังมาตามหาเด็กดีเด็กเก่งประจำโรงเรียน เพื่อมอบทุนการศึกษาในโครงการเทวดาตัวน้อยอีกด้วย ซึ่งเทวดาตัวน้อยประจำโรงเรียนวันนี้ก็คือน้องหนูนา น้องหนูนาเป็นเด็กเก่งที่มีความสามารถทั้งด้านการวาดรูป ด้านดนตรีไทยอย่างการเล่นสล้อ และเมื่อน้องหนูนามีเวลาว่างก็จะไปช่วยเหลืองานของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยค่ะ
หนูขอขอบคุณบริษัทน้ำมันซัสโก้ที่มามอบทุนการศึกษาให้หนู และมอบจักรยานให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียน ขอบคุณค่ะ
อุ่นใจที่ซัสโก